Hello, good morning student. How are you today? เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ยังเรียนอยู่ในหน่วย ฝนจ๋านะคะ ซึ่งฝนภาษาอังกฤษน่ะคืออะไรเด็กๆรู้ไหมคะ ไหนใครรู้ยกมือขึ้น ฝนนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ rain ค่ะ วันนี้นะคะครูเมย์ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะคะ ที่เราสามารถเจอได้ในฤดูฝนนะคะวันนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกันว่าสัตว์ชนิดไหนที่มีพิษบ้างนะคะ หรือว่าชนิดไหนที่ไม่มีพิษนะคะ แล้วเดี๋ยว เอ้ย เฮ้ย เด็กๆ คะ เด็กๆ ครูเมย์ ครูเมย์ ครูเมย์เจออึ่งอ่างอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวครูเมย์นะคะ ขออนุญาตไปจับอึ่งอ่างแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ในฤดูฝนกันต่อนะคะ ปิงมาแล้วค่ะเด็กๆ ครูเมย์นะคะ ก็เอาอึ่งอ่างของครูเมย์ไปเก็บแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่านอกจากอึ่งอ่างแล้วนะคะ ก็ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดเลยนะคะ ที่เราสามารถพบได้ในฤดูฝนนะคะ ไหนเด็กๆ ช่วยครูเมย์คิดหน่อยซิว่ามีสัตว์อะไรบ้าง เด็กๆ คะ สัตว์ตัวแรกนะคะ ที่ครูเมย์จะพาเด็กๆ ไปรู้จักนะคะ ก็คือ นี่เห็นไหมคะว่าคืออะไร งูนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ งูนะคะก็คือ snake นะคะ แปลว่างูนะคะ งูนะคะก็จะเป็นสัตว์ที่มีหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งที่มีพิษและก็ไม่มีพิษนะคะ เราจะเจองูอะค่ะได้บ่อยในช่วงหน้าฝน เพราะว่างูอะค่ะจะหนีน้ำออกมานะคะ แล้วมาอาศัยอยู่ตามบ้านเรือนของเด็กๆนะคะ หรือว่าอาศัยอยู่บริเวณที่น้ำท่วมไม่ถึงนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าเด็กๆไปเจอเด็กๆไปจับไปโดนไปเล่นมันได้ไหมคะ ไม่ได้เลยนะคะ เด็กๆ เพราะว่า บางตัวเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีพิษหรือไม่มีพิษ และต่อให้งูนะคะ ตัวไหนที่ไม่มีพิษเราก็ไปโดนไม่ได้นะคะ เพราะมันจะโดนมันกัดจึ๊บเข้าไปนะคะ เจ็บนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ นี่เลยเด็กๆรู้จักไหมคะว่าคืออะไร เราเจอบ่อยมากเลยตามบ้านเรานะคะ ก็คือแมงมุมนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะก็คือ spider แมงมุมนะคะที่เราเจอตามบ้านส่วนมากนะคะ จะไม่มีพิษ แต่เด็กๆไปจับไปเล่นมันได้ไหมคะ ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า เด็กๆอาจจะแพ้อาจจะเกิดอาการคันบวมอักเสบได้นะคะ แต่แมงมุมที่มีพิษร้ายแรงนะคะ ก็คือแมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็แมงมุมแม่ไม้ดำนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าโดนกัดนะคะ ต้องพบแพทย์อย่างเดียวเลยนะคะ ฉะนั้นเด็กๆนะคะ ห้ามไปเล่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมงมุมที่ไต่ติ๊กติ๊กติ๊กอยู่ในบ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นแมงมุมตัวโตๆเนี่ย ห้ามเล่นเลยนะคะ เด็กๆ อุ๊ย เด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะ อะไรกำลังวิ่งมาเนี่ย เห็นไหมเอ่ย หนูนั่นเอง หนูนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ rat นะคะ ตัวหนูนะคะ เด็กๆไปจับไปโดนมันได้ไหมคะ หนูเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษนะคะ แต่ก็มันมีฟันนะคะ ที่สามารถกัดเด็กๆได้นะคะ และถึงมันไม่มีพิษนะคะ น้ำลายของหนูนะคะ ก็มีเชื้อโรคนะคะ ถ้าเด็กๆโดนกัดนะคะ อาจจะทำให้เป็นโรคฉี่หนูได้นะคะ ซึ่งเด็กๆนะคะ ห้ามไปจับ ห้ามไปโดนไปเล่นมันเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆคะ อุ๊ย แมลงสาบเยอะมากเลยอ่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ฝนตกทุกครั้งแมลงสาบเยอะมากเลยอ่ะ โห เด็กๆคะ แมลงสาบนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ cockroach นะคะ ตัวนี้นะคะ เด็กๆ มันนำพาทั้งเชื้อโรคทั้งอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลยนะคะ แมลงสาบนะคะ มันก็กัดได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆ ถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ค่อยโดน ไม่ค่อยกัดใครหรืออะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเด็กๆนะคะ ห้ามไปจับไปโดนมันนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆนะคะ เป็นผื่นคันแพ้ได้นะคะ เด็กๆคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ครูเมย์นะคะ ก็ยกตัวอย่างสัตว์นะคะ มาให้เด็กๆดูหลายชนิดแล้วนะคะ ที่สามารถเจอได้บ่อยในหน้าฝนนะคะ โอ๊ย เดี๋ยวๆ อุ๊ย เด็กๆคะ มาช่วยครูเมย์ตบยุงหน่อยเร็ว ยุงเยอะมากเลยอะ มาตรงนี้อีกแล้ว โอ๊ย โอ้โห เด็กๆคะ ยุงนะคะ ก็เป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่ชอบมาพร้อมกับหน้าฝนนะคะ ยุงนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือนี่ mosquito นะคะ เด็กๆคะ ยุงอะค่ะ จะเป็นสัตว์ไม่มีพิษก็จริงนะคะ แต่ว่าน้ำลายของยุงเนี่ยจะนำพาเชื้อโรคนะคะ อาจทำให้เด็กๆเนี่ยเป็นไข้เลือดออกหรือว่าไข้มาลาเรียได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆนะคะ จะต้องช่วยกันนะคะ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ยุงนะคะ มันเพาะพันธุ์เยอะขึ้นนะคะ เด็กๆคะ เห็นอะไรไหมเอ่ย นี่ ตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆ มีขาเยอะแยะเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตัวนี้นะคะก็คือตะขาบนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ centipede นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสัตว์ที่มีพิษนะคะ ตะขาบเด็กๆไปจับไปโดนมันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่โดนมันกัดนะคะ จะทำให้เด็กๆนะคะ เกิดอาการบวมแดงอักเสบนะคะ เพราะพิษของมันเนี่ยค่อนข้างร้ายแรงมากเลยนะคะ ตัวนี้บางคนนะคะ ถ้าแพ้นะคะ อาจจะต้องไปหาหมอเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยฝนตกหนักอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครูเมย์ขออนุญาตใส่เสื้อกันฝนก่อนนะคะโอ้ยตกหนักทุกวันเลยอ่ะเด็กๆ บ้านเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างฝนตกไหมคะเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเปียกหมดเลยเนี่ย เด็กๆคะ ครูเมย์นะคะ ก็ยกตัวอย่างนะคะ สัตว์ที่เราสามารถพบเจอได้ในฤดูฝนนะคะ มาให้เด็กๆดูตั้งหลายชนิดนะคะ เด็กๆคะแล้ววันนี้ครูเมย์ก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมเกมการศึกษาจับคู่ภาพเงานะคะ เด็กๆนะอย่าลืมนะคะทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ส่งรูปนะคะเข้ามาในไลน์กลุ่มให้ครูเมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย